สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวเอ่อความเคลื่อนไหวล่าสุดของหนุ่มๆ จี โอ ที เซเว่น กันดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ตามติดกิจกรรมของทั้งแบมแบม มาร์คต้วน แล้วก็แจ็คสันหวังด้วย
ให้ภาพรวมงานเดี่ยวของแต่ละคนเลยเนอะทั้งงานพรีเซนเตอร์ใหม่ของแบมแบมที่ไทย
อือหือ
แล้วก็มีงานใหญ่ที่เซี่ยงไฮ้ด้วยที่มาร์กกับแจ็คสันไปเจอกัน
ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกขึ้นอีกนิดนึง ว่าแต่ละเรื่องมันมีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง
ได้เลยครับ
เริ่มที่แบมแบมก่อนเลยไหมครับ กับโฆษณากระทิงแดงตัวใหม่เนี่ย โอ้โห ฮือฮามาก
ใช่ครับ คือเหมือนเป็นการต่อยอดความสำเร็จเดิมเลยเนอะ จากตอน Red Bull Soda ที่ขายดีมาก
ใช่เลยค่ะ คราวนี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์หลักให้กระทิงแดงเลย แล้วก็เออมีร่วมงานกับคุณโจอี้ภูวศิษฐ์ด้วย
ๆ ที่ผมว่ามันว้าวมากๆ คือบทบาทในโฆษณาครับ
อ่า ใช่ใช่
คือเห็นใส่สูทเป็นพนักงานออฟฟิศ แต่อีกซีนหนึ่งนี่สิ เป็นช่างซ่อมรถแบบว่านอนบนล้อเลื่อนออกมาจากใต้ท้องรถเท่ๆเลย
อืม ไม่ค่อยได้เห็นลุคนี้เท่าไหร่เนาะ
ไม่ค่อยเลยครับ แล้วเจ้าตัวก็ยังโพสต์ใน X แบบน่ารักน่ารักอีกนะ ชวนแฟนคลับดูว่าแม่ตื่นอะไรแบบนี้
น่ารักมากค่ะ การที่เขาแสดงหลาย ๆ บทบาทเนี่ย เออมันก็น่าสนใจนะคะ คือไม่ใช่แค่สะท้อนทีมสู้ชีวิตในโฆษณาอย่างเดียว
ครับ
แต่มันอาจจะเป็นแบบว่ากลยุทธ์ที่จะขยายฐานแฟนคลับให้กว้างขึ้นด้วยหรือเปล่า ให้เห็นว่าเข้าถึงง่าย มีหลายมุม
อ๋อ จริงด้วยครับ ทำให้เห็นความสามารถหลายด้านจริง
ใช่ค่ะสำคัญนะสำหรับศิลปินเดี่ยว
ๆ ทีนี้เปลี่ยนบรรยากาศไปเซี่ยงไฮ้กันบ้างครับ งาน Bazaar Charity Gala ที่มาร์คตวนกับแจ็คสันหวังไปร่วมงานด้วยกัน
ค่ะ งานใหญ่เลย
เริ่มที่มาร์คก่อนเลย ตอนลงจากรถมาโอ้โห สูทดำสง่างามมากบนพรมแดง
งาน Bazaar Charity Gala นี่ต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่มาก ๆ นะคะ ของวงการแฟชั่นบันเทิงจีนเลย จัดโดย Bazaar China ค่ะ
ครับผม
การที่ได้รับเชิญไปร่วมงานเนี่ย ก็ถือเป็นการตอกย้ำความนิยมในตลาดจีนได้ดีเลยค่ะ
และมีโมเมนต์พีคด้วยนะ ตอนสัมภาษณ์มาร์คร้องเพลงใหม่ พอร้องจบปุ๊บ มีเครื่องบินบินผ่านไปพอดี แบบเป๊ะมาก
โห บังเอิญอะไรขนาดนั้น กลายเป็นซีนที่น่าจดจำไปเลยเนาะ
ใช่ครับ บังเอิญแบบสุดๆ ส่วนแจ็คสันหวังก็เอ่อมาถึงเป็นคนสุดท้าย ปิดพรมแดงไปแบบหล่อๆ ตามสไตล์
เทพตลอดคนนี้
แต่ที่ไม่ทิ้งลายคือความขี้เล่นไงครับ ไปเอารถเข็นสัมภาระมาเข็นถ่ายรูปเล่นซะงั้น
ฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้คือเสน่ห์ของแจ็คสันเลย ความเป็นกันเอง ความขี้เล่นนี่แหละค่ะ ทำให้บรรยากาศมันดูผ่อนคลายขึ้นเยอะเลย
จริงครับ สร้างสีสันมาก
แล้วเขาก็ยังแอบบอกข่าวดีเรื่องอัลบั้มใหม่ด้วยนะ ว่าจะปล่อย สิบแปด กรกฎาคมนี้แล้ว
ๆ อ่าใช่ใช่ได้ยินเหมือนกันครับ แล้วก็มีอีกโมเมนต์ที่อากาเซ่น่าจะฟินกันสุดๆ
โมเมนต์ไหนคะ
ตอนแจ็คสันเดินเข้ามาในฮอลล์ไงครับ สิ่งแรกที่ทำเลยคือตรงไปทักทายแล้วก็กอดมาร์คทันที
อ๋อ ใช่ใช่ใช่เห็นภาพนั้นเหมือนกันค่ะ อบอุ่นมาก โมเมนต์แบบนี้คือมันมีความหมายนะคะ ไม่ใช่แค่ภาพน่ารักๆ ให้แฟนคลับชื่นใจ
ครับ
แต่มันสื่อถึงความสัมพันธ์ที่ยังดีมากๆของพวกเขานะคะ ถึงแม้จะทำงานเดี่ยวกันแล้ว การแสดงออกถึงความผูกพันแบบเนี้ยเออมันสำคัญนะ โดยเฉพาะในตลาดใหญ่อย่างจีน
เข้าใจเลยครับ สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้เห็นอะไรหลายอย่างเลยเนาะ ทั้งแบมแบมกับบทบาทใหม่ๆที่น่าสนใจ
ค่ะ การแสดง
มาร์คต้วนกับโมเมนต์พรมแดงที่แบบว่ามีเรื่องให้พูดถึง
ใช่ค่ะ ที่น่าจดจำ
ความน่ารักความขี้เล่นของแจ็คสัน แล้วก็มิตรภาพที่ไม่เปลี่ยนของมาร์คกับแจ็คสัน
อืม ทั้งหมดนี้มันก็แสดงให้เห็นว่า ถึงแม้แต่ละคนจะเติบโตในเส้นทางของตัวเอง แต่ความผูกพันมันก็ยังอยู่เนาะ
ใช่เลยครับ
ประเด็นนี้น่าคิดต่อนะคะ คือการที่สมาชิกแต่ละคนประสบความสำเร็จในสายงานเดี่ยวที่มันหลากหลายมากๆเนี่ย ทั้งการแสดงงานเพลงระดับโลก หรืออีเวนต์ใหญ่ๆ
ครับ
มันอาจจะไม่ใช่แค่การเดินหน้าในฐานะศิลปินเดี่ยวอย่างเดียวหรือเปล่า แต่อาจจะเป็นการแบบว่าเสริมภาพลักษณ์เสริมความแข็งแกร่งในภาพรวมด้วย
อ๋อ หมายถึงว่าพอแต่ละคนเก่งขึ้น ดังขึ้น ก็อาจจะส่งผลดีต่อภาพรวมของวงไปด้วย
ประมาณนั้นค่ะ การเติบโตของแต่ละคนจะส่งเสริมความเป็นตำนานของวงในรูปแบบใหม่ ๆ ได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าจับตาดูต่อไปมาก ๆ เลยค่ะ